สวัสดีครับขณะนี้ผมมาอยู่ยังจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับ ตำบลหนอง บ้านหนองไม้งาม ตำบลหนองไม้งาม อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ครับมายามพี่น้อง ครับมายามพี่ยามน้องอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสายตี
ผู้พี่น้องเขากิน
แปดตีเก้าพี่น้องนี่ครับ มือนี่แหละครับน้องใหม่ไหมครับ มีตั้งแต่นอซ้ำคุกเข้าแหละพี่น้อง นะครับหลายเลยครับผม มายามพี่ยามน้องบ้านคุณพ่อยังก่อนฮะ
พอค่
คุณพ่อคำเนาะน้ำตะกุลมีสำโรงนี่เนาะ ครับ พี่น้องบ้าน ทางโรเอ็ดเพิ่นละครับเพิ่นมา สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ทางจังหวัดบุรีรัมย์เนาะสายตีเก่าได้นี่เนาะ เห็นบ่ ครับสายตีเก่าตีแปดพี่น้องนะครับบ้านหนองไม้งามตำบลหนองไม้งามนี่เนาะ หมู่สอง อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ <coughs>
เอ้ย มึงมีหมองมาอยู่ดีแต่ข้ามเออบักแข้งบักเขียเฮาเก็บเอานั่นนี่ บ่มีอันเสียมอีกบ่
ครับ อืม นี่พี่น้องมาเมืองครับสวนเพิ่นนะครับมีกวนคูแนว นะครับมีเมดกวนคูแนวครับมีแนวแต่แนวกินนะครับข้าพี่น้องเลยอุ้ยบ่เลยครับนอสากลากอยู่พี่น้องเลย นี่ครับบักแข้งเรียกว่าบักเขือพ่วงเนาะ ภาษากลางว่าบักเขือพ่วงภาษาบ้านเอิ้นว่าบักแข้งนะพี่น้อง ครับมีกวนคูแนว <coughs> นะครับมีตั้งแต่แนวกินได้ ครับ นี่แหละครับ โอ้นะครับ ครับมีแต่แนวกินได้ทั้งเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกันนะโอ้ยผู้ใหญ่บ้านจะไปนั่งกันใกล้น้องใหม่เลยเด้อโอ้ยพุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วล่ะสาวอยู่คนสวยไทย
โอ้ยพุ่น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 
ลุงคำลุงคำคำล่า
พุ่น
คำล่ามีสำโรง
ครับ
ว่าจะได้แถมีสำโรงบ่มีแต่คนขาดเด้อ ตัวแทนพญาพ่มพญาเขียวอ่ะ
อันอันอันไทยไทยให้ได้เต็มเต็มเลยไทยได้เต็มเต็มด้วยเอาแม่เสียใบไม้ออก
ครับโอ้
คำล่าคำล่า
ยนะครับ
อีปะเอื้อมอีปะเอื้อม
กับน้อไม่สูงกว่าผู้ใหญ่บ้านอีก
เออ
อ่ะผู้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 เดี๋ยวผู้ปุ่นไทยติดไปปุ่น
ติดอยู่ครับติดอยู่ว่าไปยังครับว่าไปยังอุ้
ติดเบิดแล้ว นี่นี่นี่
เดี๋ยวเอาเอา
ยมึงไหนล่ะ
ให้แม่เบิ่งแม่ลูกกันน่ะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ให้เพิ่นเบิ่งกล่องแน่
นั่นนั่นนั่นอีหลาจับไม้เนี่ยถอพอเห็นคัก
จะลอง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 
จับไหมจับไหม
พอเห็นคักจับไม้เออนั่น
เออนั่น
น่ะทวนหันมาทางนี้
เออนี่จับไม้เออ
เออเดี๋ยว
แกล้งนี่
เออนั่น
นี่
เพิ่นอยากเห็นเด้ให้พี่น้องเห็นเหมือน
กกล้องครับจะเห็นครับนี่
มีสำโรงนี่นี่เจ้าของสวนพามาลุย
<coughs> ครับนี่นะครับ นี่นี่ครับเจ้าครับเจ้าของสวนพามาลุยเองครับผม
เห็นบ่ของอีอีคนโกเห็นเห็นเห็นชัดบ่
เห็นครับเห็นเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ <coughs> นี่แหละครับหน่อไม้พี่น้อง อ่อนซ่อนลาย นี่แหละครับลักษณะหน่อไม้เนาะ
เรียนให้ข่อยซับ
เป็นว่าจงไว้ประมาณสามลำที่ลำกับทมินน้ำกับรอออกจากน้อยครับผม
เอาตัวข่อยซับเองแต่ข้างหลังตัวไหนตัวไหนซับตัวไหนเนี่ย
พูดตัวแป้เนี่ยสูน
นี่นี่
ตัวนี้ติ
ตัวเง่านั่นน่ะ
ตัวนี้ติ
เอาเอาแต่ตัวเนี้ยสองอันจ้ะ ครับเอา อึดเอา
อืม
เอาไปเอา เอา เอาเอาวางมาก่อนกระเป๋าอ๊บโอ้ยอ๊บเอา โอ้ยพี่น้องอ๊บเอาเอา อ๊บโอ้ย เปิดนอสม
ตัวนี้เนาะ
ครับอ๊บบุญ อ๊บคุณครับ โอ้
บ้านแข็งเรื่องกันวะ
อ๊บ อ๊บเอ้า โอ้ โอ้ใส่ขวนกับมีฟันมาที่นี่โอ้
ใครล่ะโอ้ยอีลุง
บุญโอ้
เอาหน่อยเงาๆ
อ๊บบุญครับ
น้อยน้อยท่านจงไว้แต่มันเน่า
อ่า
เมียนอยู่
เง่าอย่าง
ครับครับเอาขอบคุณนะครับ ขอบคุณป๋าคำนะครับป๋าคำมีสำโรง
เมื่อไปเอาสอบที่คุณมา
คำล่าคำล่า
ป๋าคำลามีสำโรง
พ่อได้เองต้นแม่จับต้นนั้นไหม
เอา จุบบุญบุ้ย
คำล่ามีสำโรง
เออนี่ เห็นว่าเบิ่งเพิ่นเซียนบัดเจะของมาสั่นใบเพิ่นก็บ่เป็น
เอาเอาเตรียมไปเพิ่นสับขาได้มือ
แซวขึ้นทั้งเทิง
สับข้าบอกเอาล่ะเอาเสียบไปให้มุ้งนิด
เตรียมไปเพิ่นน้ำจังเอาสอบมาใส่
สับข้า พ่อเดี๋ยวต้องไม่นะ
นะครับบ้าน
อันเว้าบ่เรียกของบ้านนี้
ครับ บ้านหนองไม้งาม นะครับ <coughs> ตำบลหนองไม้งามหมู่ที่สอง อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้อง <coughs> อ๊บเอ้า
มันได้มันดี สันต้นเอาไว้
โอ้ย
ที่ว่ามันขายได้เบิดนี่คือ
ขายได้
มันมันเศรษฐกิจมันดีกว่ากัน
เศรษฐกิจมันดีบอกง่ายๆเออ
มันมันมันหลายอย่างขายเขาเจ้าก็ ต่างคนต่างขาย
มันนั่น
เออ
มันมีอ้อยมีแก่ดาว
ได้
อัน
เรื่อง
เป็นลานทรง
อันบักพริกอ้อยยอไอ้เนี่ย
นาเวียด
คือว่า
ลูกไส้ผู้
ใส่ถุงไป
ซื้อ
นี่เป็นลานทรงนี่
ขายได้เบิด
อืม
อ่ะพอเถาแก่ลานทรง
บ้านนี้นี่เฉพาะพวกคนงานรายวันเขาสิรับรายวันแต่ละมือประมาณมือแล้ว
เพราะว่ามีโรงงานพร้อมเนาะ
แสนเงินเลย
แมนแล้วก็รับ
นี่ล่ะมันมีโรงงาน
เฉพาะพวกรับจ้างรายวันมือละสามร้อยนี่
บัดที่นี่เขาก็ซื้อกินแม่น คันคนมีงานคนก็ซื้อกิน
รายราย
แมน
รายรายจ่ายของ
บ้านนี้เขาก็เฮ็ด
ให้มีมาอยู่นำเนี่ยเป็น
เถ้าแก่
กับเขาว
หยังล่ะ
เขามือคนงานเนี่ยมือละหลายหมื่นบาท
เขากินกับเขาวถุง
เออ
เขาเฮ็ดกับเขาวถุงตัวบ้าน
อันนี้บอก
ครับนี่แหละครับบ้านเศรษฐกิจ
โอ้ยเหลือ
บัดนี้น้ำนี่หดจังไดบัดนี้นี่
เนาะครับพี่น้อง ครับนี่คือเขตนะครับ
น้ำน้ำนี่อันเปิด
น้ำนี่ต้องประปา
จังหวัดบุรีรัมย์
สายยาง
มาหดต้นบ่ตาย
เนาะอำเภอบ้านกรวดบุรีรัมย์กันแล้วกัน
หรือหรือว่าเฮาเอามือนี่บ่ใส่สีสายยางบ่
นะครับ
บ่เขา
หรือว่า
บ่น้ำแดนเลย
สปริงเกอร์
เออนั่นล่ะไว้น้ำแดนโอ้
สปริงเกอร์
เขาเรียกว่า
ยกเอ้า
ครับ
อ๊บนั่นโอ
แดนเอ้ยหน่อไม้
ใส่
้
บ้านนี้เดี๋ยวขวนฟัน
ยพี่น้องเลย
ไปแต่เดียว
เอาขวนจับเอา
เลยหน่อไม้บ้านนี้เดี๋ยวขวนฟัน
ลูกมันหลายแล้วเด้ล่ะมันหกสวนข่อยข่อยบ่ปลูกเพราะนั้นข่อยสิกลับไปปลูกกอไผ่
อีหยัง บ้าติขายดียังขายย่างดี
นี่ครับพี่น้องนะครับ
คันกระ
นะครับเหลียวมือนะครับ
สองกอพ่อ
ต้นพริกต้นบักเขือ นะครับบักเขือพ่วงครับบักแข้งเนาะครับ
แข้งเขาเอิ้นอ่ะ
ต้นม่อนครับมีแต่ของกินครับผมนะครับ มีแต่ของกินเนาะครับ ดินดำน้ำซุ่มอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวไปใส่ขวนี่แหละครับกอไผ่นอไผ่อุ้ย อ่อนต้อนหลายนะครับ
เกิดตลอด
ย้ำนะครับนี่คือ นะครับบ้านหนองไม้งามตำบลหนองไม้งามหมู่สองครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เนาะหรือว่าสายตีเจ็ดตีแปดตีเก้าพี่น้อง มายามพี่น้อง ปีละเทือนะครับ ปีละเทือมายามนะครับ
ทำงานธนาคารอย่างนี้
เป็น นะครับ เป็นสถานที่เป็นจุดเป็นจังหวัดเป็นอำเภอที่มีนะครับ
เฮ็ดธนาคารหยังลุง
ผลผลิตเศรษฐกิจดีนะครับป่ายางนะครับ มีตั้งแต่แนวทำเงินมีตั้งแต่แนวสร้างประโยชน์นะครับ
อยู่พัทยา
นะครับเอาง่ายๆพี่น้อง นะครับเพิ่นนะครับมีรายได้เดือนหนึ่งครับหลายหมื่นบาทนะครับหลายหมื่นบาทนะครับ หลายหมื่นบาทนะครับ ไม่ใช่หลายพันนะครับ หลายหมื่นบาทพี่น้อง พอมีแต่แนวขาย
ไม่พอต้นไม้ก็ดูก่อนลืมเบิ่งอ๋อมันปลูกไป
ได้หัวไป ครับนี่ครับผักอีตูหรือว่าแมงลักเนาะครับกิโลละเก้าสิบถึงร้อยบาทพี่น้อง ค่าเนี่ยครับแปดหัวเก้าหัวสิบบาท ครับนะครับมาหน้านะครับ
เก็บเอาโลดเด้อ
นี่ครับมะม่วงหาวมะนาวโหพี่น้องอุ้ยเพิ่งนะครับผม มีตั้งแต่โตเงินเนี่ยครับซากลากอยู่นี่พี่น้อง นะครับ นี่ครับพริกครับพริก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 ครับพริกมาพริกมาพี่น้องพริกมาครับ นี่นะครับมิตรแนวกินได้มิตรแนวสร้างประโยชน์ นะครับ ผมสอบถามแล้วพี่น้อง เดือนหนึ่งนอนอยู่ไปเฮ็ดหยังกระสร้างครับ รายได้บ่ต่ำกว่าสามหมื่นบาท
มันมันเป็นน้ำดินอยู่ดอก
นะครับ
เอาไปลวกแก้วอย่างนี้แหละ
นะครับ
มาเทศตัวต้นแก้วบักคำ
นี่แหละครับ ต้นข่าพี่น้อง
ไปหอดตะเวนเด้อนี่ไปต้มแก้ว
อุ้ย งามอีหลี
หน่อไม้ตาเต้า
เบาเลย
หาเฝ้าอยู่
เออก็ขอขอบคุณพี่น้องทางร้อยเอ็ดทางโพนทราย
มันนกกระย่อม
บ้านหนองกระย่อมที่มาเยี่ยมมายามทางบุรีรัมย์ ของฝากของต้อนก็บ่มีหยังดอกมีหน่อไม้มีข่า ของฝากเล็กๆน้อยๆบักแข้งหมากแข้ง
หมักแข้งหมากแข้งหมากแข้ง
มาแข้ง
เขือพ่วงเขาว่านั่นแหละครับ โดนๆมายามกันเทีนึง
อันนี้อำเภอหยังบ้านหยัง
เออบ้านหนองไม้งามหมู่สอง ตำบลหนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัด
ตำบล
บ้านกรวด
บุรีรัมย์
กบุรีรัมย์เนาะ
มี
เออ
อ่า
สำโรงนี่มีสำโรง
เออ
มีสำโรงครับอ้าวครับขอบคุณนะครับป๋าคำกันแล้ว
มีสำโรง
พี่น้องครับ
กันเนาะ นะครับขอบคุณหลายๆมายามนะครับ
ที่มายาม
ปีละเทือนะครับบ่จำเป็นกับบ่ได้มา
บาโดลูกเคยเราบอกได้ล่ะ
นะครับเพิ่นมีของฝากนะครับหน่อไม้ประมาณจะห้าหกสอบแล้วครับนี่ครับส่วนน้อย
อันนี้ตาตาเต้าเห็นตาตาเต้า
ตั้งแต่ตาเต้ากับซ้ำกุกเก่าพี่น้องเอ้
เห็นตาตาเต้า
บางหันมันค่าโควิดเขาก็เลยบ่ได้ไปบอก
ย นะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณ
ไปอันเฮ็ดบุญ
หลายๆกันแล้วกันครับเนาะ ครับผม ย้ำนะครับที่นี่ครับ บ้านหนองไม้งามตำบลหนองไม้งามหมู่สองนะครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆกันแล้วกันขอบคุณนะครับขอให้ร่ำให้รวยเด้อนะครับป๋าคำนะครับผมญาติพี่น้องครับมาตุละ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องนะครับทุกการติดตามกันแล้วกันเนาะอยู่ดีมีแห้งครับ